ทางด้านแม่ทัพภาคที่สองได้ไปตรวจเยี่ยมการฝึกเตรียมความพร้อมภารกิจรักษาสันติภาพหมวดระวังป้องกันกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สามค่ะ ที่สนามฝึกทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่สองอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาพลโทธเนศวงศ์ชอุ่มแม่ทัพภาคที่สองได้ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมการฝึกเตรียมความพร้อมภารกิจรักษาสันติภาพหมวดระวังป้องกันกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่สามโดยมีพลตรีไพรวัลย์จุ้ยเจริญผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่สองร่วมให้การต้อนรับ โอกาสนี้แม่ทัพภาคที่สองให้โอวาทกำลังพลให้เตรียมความพร้อมในการฝึกปฏิบัติในเรื่องต่างๆที่ต้องนำไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อให้เกิดความพร้อมอย่างสูงสุดอีกทั้งให้ระลึกอยู่เสมอว่าภารกิจในครั้งนี้มีความสำคัญทุกนายมิใช่เป็นเพียงแค่ตัวแทนของกองทัพภาคที่สองแต่ต้องเป็นตัวแทนของกองทัพบกไทยที่จะต้องดำรงรักษาไว้ซึ่งเกียรติยศเกียรติภูมิของกองทัพบกไทยด้วยการตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นเล็งเห็นถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้งสร้างชื่อเสียงเกียรติยศเกียรติศักดิ์ของกองทัพบกไทยไม่ให้น้อยหน้ากว่าชาติใดๆค่ะ